สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง บ้านไกลเรือนเคียง ทุกผู้ทุกคนนะครับมื้อนี้ วันที่ 26 ตุลาคม 2567 เป็นมื้อแต่งกฐินของวัดศรีสุมังคลารามบ้านปากมากนะครับ แล้วก็มื้ออื่นเป็นมื้อทอดกฐิน นะครับ ทอดกฐินเป็นกฐินสามัคคี ระหว่าง บ้านปากมากนะครับ มี ผู้คนมีแม่ออก แม่โตนผู้เฒ่าผู้แก่มาแต่งวัดแต่งวา เฮ็ดข้าวต้มขนมเฮ็ด เตรียมเครื่อง ต่างๆมื้อแลงนี้ก็ที่ได้เจริญพุทธมนต์ นะครับ มื้อนี้ ก็ ขอเชิญไป นะครับขอเชิญไปเบิ่งได้แล้วครับ ครับหมู่แม่ออกเพิ่นมาห่อข้าวต้ม ก่อนมื้อบุญ กฐิน มื้ออื่นเป็นมื้อแต่ง มื้ออื่นเป็นมื้อแต่ง ครับ ข้าวต้มเพิ่นไปเอาใส่เลี้ยงใส่ซึ้งแล้วก็ นึ่งสุก เอก นี่ตำส้มบักหุ่งบ่ บักหุ่งสุก เอาไว้ให้กินแกนนะ เขา อ๋อ เห็นยัง เพิ่นกำลังควงเขา แม่บ้านกำลังควงเขานะ กำลังสวยเขาเนาะ กำลัง สายเขาติ สวยสวยคนสวยเนี่ย สวย กำลังสวยข้าว
ใส่เพน
เฮ็ดหยังกินเนาะบัดนี้ ตำซาบหุงบ่
อันต้มปลากำลังนี้ต้มใส่เพน
ต้มใส่เผ็ดดิอ๋อ
จ้ะ ต้มใส่เพน
แม่นี่เฮ็ดหยัง
ข้ามคนนี้
แม่หยังล่ะแม่หยังเกาะ
ข้ามคนนี้แม่เปีย
แม่เปียแม่เปียเฮ็ดหยัง เฮ็ดซุปติ
กับข้าวเตรียมไว้มื้อเช้า
โอ้ยเรา บ่เลี้ยวเบิ่งหน้ากันนะเว้ยเนี่ย
เรียกใส่กล่องได้แม่ดิ
แม่ปุ้มเด้ เออยิ้มเด้
มาทำกับข้าว
อ้าว แม่บ้านล้างถ้วยเด้อโอ้เป็นคน ให้เป็นคนงามคนซ้อคนใส่คน สะอาด ผิวเกลี้ยง อันนี้ทีมงานของผู้ใหญ่ครับเพิ่นกำลังขัวปลานิล ขัวปลานิล
ครัวปลาค่ะ
ขัวปลา
ค่ะวันนี้เป็นกระเทยค่ะวันนี้
แล้ว ก็คุณแม่ตีนี่เป็นหัวหน้า
แม่เป็นปลาอารมณ์ไม่มีเปอร์เซ็นต์ทำอ่ะ
แม่
มันก็ต้องเต้นธรรมดา
อีกขวดหนึ่งก็ได้ ลูกมาวัดจะเกือบหายอยู่
เฮ้ยสิแล้วว่าเว้ยคุณแม่ผู้ซอยก็ได้เอาหน่อไม้มาบริจาคอีกทั้งหมด4ถุงนะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุนำเด้อ
มาเข้าไก่
ยิ้มสวย อันนี้คณะพอออกนะมาแต่งวัดครับ
ดีแล้วเราค่อยบ่เฮ็ด
แต่งวัด ก่อนกฐินนะครับ
เขาดูเล็กๆเราค่อยเนี่ยเป็นผู้คุมความยุติธรรมให้เขาอะเอาแฮวะ
เพิ่นก็ได้มาแต่ง
ค่อยว่าสี ค่อยว่าไอ้หลังของสู้ข้างหัวข้างผู้ไอ้กยา เวลาอย่าไปหยิบตอนนั้นตอนนี้ไปไว้ซาไว้ตาอย่าเห็น เนาะเมียนี่อย่าว่าอย่าไปเห็นมันมีเขานี่แบ่งกันให้เบิดแบ่งกันให้เบิดแล้วมันบ่ได้ลาดก็เรื่องของมันแม่นบ่ให้เอายุติธรรมอันนี้ไว้ บัดนี้โหดีเข้ามาเฮ็ดอะ เจ้าอีวาเนี่ยเปิดบ้านเขาเนี่ย คันม้วนให้เข้าข้างเนี่ยโอ้ย
อ๋อคุณยาย บ้านปักมากเพิ่นก็ได้มาแต่งผ้าบงคุณ แต่งผ้าบงคุณ นะครับมอยแล้ว ผู้บางคนก็ได้เอาเงิน มาแขวน ใส่ซองนี่แหละ หลายคนอยู่แต่ละคนก็เขียน ชื่อไว้ นางนินฟองวิชาเครื่อง แล้วก็ คุณตาตั้มผิวสวัสดิ์ คุณยายตั้มผิวสวัสดิ์ นายโกศลวิชาเครื่องนะครับก็เขียนไว้เสร็จเรียบร้อย อันนี้ก็ กำลังเขียน กำลังเติมใส่เข้าไป นะครับการประดับด้วยต้นกล้วยต้นอ้อย ประดับตุงนะครับ สวยงาม
บ่ต้องให้ แล้วไม่โมจะไอ้หมา
มือนี้มือแต่งคนก็บ่หลายปานใดครับนะครับ คนก็ว่าผู้ชายผู้หนุ่มก็มา กางเต็นท์แต่งวัด ผูกโบ แล้วก็ ติดธง ติดธงปิวเขาธงทิว